สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องเซนเซย่าเทพบุตรหมัดดาวหางนะครับ โดยการสรุปของผมจะอิงเนื้อหามาจากเซนเซย่าเวอร์ชันล่าสุดของ Netflix ที่เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกแอนิเมชัน3มิติเป็นหลักนะครับ แต่ก็จะปนๆ สอดแทรกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากเวอร์ชันอื่นมาด้วยนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วอะไรที่ทำให้อิคิพี่ชายที่แสนดีมีนิสัยที่เปลี่ยนไป อิคิได้ไปฝึกวิชาเพื่อที่จะเป็นเซนต์ฟีนิกซ์ที่เกาะเดดควีนสถานที่ฝึกวิชาที่โหดและอันตรายมากๆ ที่คนที่เคยถูกส่งไปฝึก อย่าว่าแต่สำเร็จเป็นเซนต์เลย แค่เอาชีวิตรอดกลับมา ก็ยังทำกันไม่ได้สักคน ซึ่งจริงๆ แล้วคนที่จะต้องถูกส่งไปที่เกาะเดดควีนก็คือชุน ส่วนอิคิต้องไปฝึกที่เกาะอันโดเมดา แต่อิคิกลัวว่าชุนจะไม่รอดจากเกาะเดดควีน อิคิก็เลยขอสลับตัวกับชุน แล้วก็ไปฝึกที่เกาะเดดควีนแทน แล้วที่เกาะเดดควีนอิคิก็ต้องเจอกับการฝึกที่เหมือนกับตกนรกทุกวัน จากครูฝึกจอมโหดที่มีชื่อว่ากิลตี้ แต่ในนรกก็ยังมีดอกไม้อยู่ เอสมารันดาลูกสาวของกิลตี้ที่หน้าตาเหมือนชุนเป๊ะๆ ขนาดทรงผมก็ยังทรงเดียวกันเลย ต่างกันที่สีผมเท่านั้นเองอ้อแล้วก็มีดอกไม้ที่ผมอีกอันนึงที่ต่างกัน การได้เจอกับเอสมารันดาเป็นเรื่องดีๆเพียงหนึ่งเดียวที่เกิดขึ้นกับอิคิที่เกาะเดดควีนมันก็ดูพิลึกพิลึกนะครับ ที่ไปชอบกับผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนกับน้องสาวของตัวเองเป๊ะๆ แต่ก็ช่างมัน ในเนื้อเรื่องต้นฉบับไม่ได้พูดถึงอดีตของกิลตี้มากนัก แต่ในเวอร์ชันรีเมคได้อธิบายว่าก่อนหน้านี้กิลตี้เป็นคนที่มีจิตใจดี แต่หลังจากที่กิลตี้ได้เจอกับชายแปลกหน้าปริศนาคนหนึ่ง กิลตี้ก็มีนิสัยที่เปลี่ยนไปกลายเป็นคนโหดร้าย แล้วก็ใส่หน้ากากอินโดนีเซียตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับเซนเซย่าฉบับการ์ตูนของทางยุโรป ที่ได้ลิขสิทธิ์มาจากอาจารย์คุรุมาดะคนแต่งเรื่องที่บอกเอาไว้ว่า ก่อนหน้านี้กิลตี้เป็นซิลเวอร์เซนต์แห่งกลุ่มดาวเตาหลอม แล้วก็เป็นเซนต์ที่มีคุณธรรม แต่วันหนึ่งกิลตี้ได้ไปรู้ความลับที่ซากะปลอมตัวเป็นเคียวโก กิลตี้ก็เลยถูกซากะใช้หมัดมายามานเกนมาเคนสะกดจิตลบความทรงจำแล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นคนโหดร้าย แต่ซากะก็ได้แถมหน้ากากสวยๆมาให้ด้วย แล้วหลังจากที่ฝึกมาหลายปี อิคิที่มีจิตใจดีก็ยังไม่สามารถปลุกความเกลียดชัง แล้วก็โจมตีคู่ต่อสู้อย่างเต็มที่ได้ กิลตี้ก็เลยฆ่าเอสมารันดาเพื่อปลุกความโกรธในตัวอิคิ ซึ่งมันก็ได้ผลอิคิเดือดจัด แล้วก็สังหารกิลตี้ในหมัดเดียว จากนั้นอิคิก็ได้สำเร็จเป็นเซนต์ฟีนิกซ์พร้อมกับมีนิสัยที่เปลี่ยนไป การที่อิคิเกลียดกิลตี้ก็พอจะเข้าใจได้ แต่ทำไมอิคิถึงต้องเกลียดชุนไปด้วย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ แต่ก็ช่างมัน แล้วทันทีที่อิคิได้ชุดโกครอสไป พวกเซย่าก็กระโดดเข้าไปรุมแย่งมันคืน แต่ก็ถูกอิคิซัดกลับมาจนหน้าหงาย คือจริง ๆ แล้วในบรรดาบรอนเซนทั้ง 10 คนที่เข้าร่วมการแข่งขันกาแล็กเซียนวอร์จริง ๆ แล้วอิคิน่าจะเป็นคนที่มีฝีมือดีที่สุด ถ้าอิคิลงแข่งตามปกติ อิคิก็น่าจะได้ชุดโกลคอสไปอย่างใสสะอาด แต่อิคิเลือกที่จะมาแอบฉกมันไป พวกเซย่าก็เลยสามัคคีรวมพลังหมาหมู่อิคิได้แบบไม่ผิดกฎอะไร ในเนื้อเรื่องต้นฉบับอิคิมีลูกน้องเป็น Black Saint หรือก็คือกลุ่มพวกที่สอบตกไปฝึกเป็นเซนต์แต่ไม่สำเร็จ แล้วก็เอาชุดเกราะตัวต้นแบบที่ไม่สมบูรณ์มาใส่ ส่วนในเวอร์ชันรีเมคพวก Black Saint ก็เป็นพวกที่สอบตกเหมือนกัน แล้วหนึ่งในนั้นก็คือคาซิออสคู่ปรับเก่าของเซย่าแต่ชุดเกราะที่พวกมันใส่เป็นชุดเกราะวิทยาศาสตร์ที่สร้างขึ้นโดยแวนเดอร์กูลาร์ตัวร้ายคนใหม่ที่มีเฉพาะภาครีเมคเพื่อนเก่าของมิซึมาสะชายที่ต้องการจะโค่นล้มเทพ ทั้งอาเทนาทั้งโพไซดอน ทั้งฮาเดส เพื่อที่จะให้พวกมนุษย์สามารถปกครองตนเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพลังของพวกพระเจ้า มันก็เลยต้องการที่จะสร้างกองทัพนักรบของตัวเองขึ้นมา ซึ่งตอนนี้กูลาร์ก็ได้ให้ความสนับสนุนกับอิคิในการขโมยชุดโกคอส เพื่อที่มันจะได้เอาชุดโกครอสมาวิเคราะห์และวิจัย เพื่อพัฒนาความสามารถของชุดเกราะแบล็กเซนของมัน แต่พวกเซย่าก็สามารถเอาชนะพวกแบล็กเซนมาได้ แต่ต่อให้รวมพลังสามัคคีหมาหมู่กัน พวกเซย่าก็ยังเอาชนะอิคิไม่ได้ ชุดโกคอสสจิเทเลียสที่สืบทอดเจตจำนงมาจากเจ้าของเก่าไอโอลอสหรือว่ามันอาจจะมีวิญญาณของไอโอลอสสิงอยู่เลยก็ได้ ที่มันต้องการจะปกป้องอาเทนา มันก็ได้ออกมาช่วยกันหมัดของอิคิให้เซย่า จากนั้นพวกเพื่อนๆ ก็ให้เซย่ายืมชุดเกราะมาใส่กันคนละชิ้น แล้วก็รวมพลังกันไว้ที่เซย่าจนสามารถปล่อยหมัดดาวตกแห่งมิตรภาพใส่อิคิแล้วก็เอาชนะมาได้ แต่แล้วในทันใดนั้นถ้ำที่พวกเซย่าสู้กันอยู่ก็เกิดถล่มด้วยฝีมือของซิลเวอร์เซนต์ลิซาร์ดมิสตี้แห่งกลุ่มดาวกิ้งก่าที่ทางแซงจูรี่ส่งให้มาเก็บพวกบรอนเซนต์ทรยศ แต่มูแห่งจามิลที่ไม่มีคิ้วแต่มีจุดแปลกๆบนหน้าผากแทน โกเซนแห่งราศีเมษที่มีสัญลักษณ์ราศีเป็นรูปแกะขนฟูที่มีภาพลักษณ์ดูนุ่มนิ่มน่ารัก แต่จริงๆแล้วเขาว่ากันว่าเป็นสัตว์ที่ก้าวร้าว ที่เป็นเซนต์ฝ่ายคุณธรรม ก็ได้บินมาพาพวกเซย่าหนีออกจากถ้ำแล้วก็เอาชุดโกคอสซาจิเทเลียสไปเก็บไว้ จากนั้นมูก็ถอยไปสังเกตเหตุการณ์อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจากนั้นมิสซี่จอมหลงตัวเองก็จะมาเช็คศพของพวกบรอนเซนหลังเสร็จงาน แล้วมิสซี่ก็ได้เห็นว่าเซย่ายังมีชีวิตอยู่ มิสซี่ก็เลยจะฆ่าเซย่าแต่บังเอิญว่ามาลีน อาจารย์ของเซย่าก็ได้ถูกส่งให้มาทำภารกิจนี้ด้วย มาลีนก็เลยขอที่จะเป็นคนที่จะสังหารเซย่าเองในฐานะที่เคยเป็นศิษย์อาจารย์กัน ส่วนทางด้านเฮียวกะชุนกับชีริว ทั้งหมดก็ถูก2ซิลเวอร์เซนต์เวลโมเสสแห่งกลุ่มดาวปาวานที่มีชุดเกราะต่อเป็นรูปปาวานกับฮาวแอสเซเลียนแห่งกลุ่มดาวหมาล่าเนื้อที่มีชุดเกราะต่อยังไง ก็ออกมาดูไม่เป็นหมาล่าเนื้อ สังหารไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน และจากการปรากฏตัวของ Silver Saint กลุ่มนี้ผมก็สังเกตได้ว่าการแบ่งกลุ่มดาวสำหรับ Bronze Saint กับ Silver Saint ของอาจารย์คุรุมาดะไม่ได้มีหลักเกณฑ์ที่ตายตัว สัตว์เทพๆอย่างเปกาซัส มังกร ฟีนิกซ์ไฮราได้เป็นแค่ Bronze Saint แต่สัตว์ธรรมดาอย่างกิ้งก่า ปลาวาฬหมาล่าเนื้อ นกอินทรีกลับได้เป็น Silver Saint แต่ Bronze Saint ก็มีสัตว์ธรรมดาธรรมดาเหมือนกัน อย่างเช่น หมี สิงโตหมาป่า หงส์ส่วน Silver Saint เองก็มีตัวเทพๆเหมือนกัน ที่จะโผล่มาในตอนหลังอย่างเช่นเซอร์เบลัส เฮอร์คิวลิส เพอร์ซิอุส สรุปก็คือการกำหนดว่ากลุ่มดาวไหนจะได้เป็น Bronze Saint กับ Silver Saint ไม่ได้มีหลักเกณฑ์ที่ตายตัวนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่อาจารย์คุรุมาดะจะพอใจ โอเคครับ กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อ หลังจากนั้นพวกมิสตี้ก็ฝังศพให้กับพวกเซย่าแต่จริงๆแล้วเซย่ายังไม่ตาย มาลีนแกล้งทำเป็นฆ่าเซย่าเพื่อตบตามิสตี้ และพอมิสตี้จับได้ มิสตี้ก็โจมตีใส่มาลีนด้วยท่าไม้ตาย Marble Triple จนมาลีนสลบไป แล้วมิสตี้ก็หันมาโจมตีเซย่าต่อ จากนั้นมิสตี้ก็หันมาชื่นชมความงามของตัวเอง ว่าขนาดดวงดาว หรือแม้แต่ดวงอาทิตย์ก็ยังต้องหมอง ถ้ามาเจอกับความงดงามของมันเข้าไป ในเวอร์ชั่นต้นฉบับตอนมิสตี้โจมตีใส่เซย่าเลือดของเซย่ากระเด็นมาเปื้อนคอของมิสตี้ มิสตี้ก็เลยบอกว่าโสโครกจริง จากนั้นมิสตี้ก็แก้ผ้าแล้วก็ใช้น้ำทะเลล้างเลือดของเซย่าออก แค่เลือดเปื้อนคอก็ถึงกับต้องแก้ผ้าอาบน้ำกันเลยทีเดียว จากนั้นมิสตี้ก็ยืนล่อนจ้อนเป็นชีเปลือย พร้อมกับชื่นชมความงามของตัวเอง ซึ่งฉากนี้ก็ถึงกับมีการเอาไปทำเป็น figure กันเลยทีเดียว แต่ก็ปรากฏว่าเซย่ายังไม่ตาย ทั้งสองคนก็เลยได้สู้กันต่อ เซย่าปล่อยหมัดดาวตกใส่มิสตี้ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไร barrier ของมิสตี้ได้ เซย่าก็เลยรวบรวมพลังไปที่หมัด เปลี่ยนจากการต่อยรัว เป็นการโจมตีเพียงครั้งเดียว แล้วก็สามารถทำให้มิสตี้บาดเจ็บไปได้ ด้วยท่าไม้ตายหมัดดาวหางเปกาซัสซุยเซเคน จากนั้นเซย่าก็โจมตีต่อด้วยท่าไม้ตายเปกาซัส Rolling Crush จนสามารถเอาชนะมิสตี้ไปได้ หลังจากนั้นเซย่าก็จะไปไว้อาลัยให้กับศพของพวกเพื่อนๆ แต่มาลินก็บอกว่าเฮียวกะชิริวกับชุนยังไม่ตาย เมื่อกี้มาลินใช้ภาพลวงตา ตบตาแอสเทเลียนกับโมเสส จริงๆ แล้วศพที่อยู่ในหลุมศพก็คือศพของพวกแบล็กเซนจากนั้นมาลินก็ได้บอกให้เซย่ารีบไปอารักขาคุณหนูซาโอริ แล้วในจังหวะที่มาลีนอยู่คนเดียว โมเสสกับแอสเทเลียนก็ได้วกกลับมา แล้วก็ได้รู้ว่ามาลีนหักหลังมิสตี้ จากนั้นทั้งสองคนก็เลยจะรุมยำมาลีน และแล้ว spoil เซนเซย่าในตอนนี้ก็ได้จบลง ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ